ผมมาสู้กับคุณเพื่อนผม ผมจะไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ แกพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมเลยกันเลย มาสู้กัน สาม สอง หนึ่ง
มีเพื่อนไหม
จี้ฟันคอขาดเลย
ไม่ทันเลย
เล่นของเพื่อนนะ ก็บีเนาะ
มาสู้กันอีกรอบ
เป็นน้องเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
แม่นเพื่อนเป็นน้องเจ้าของ
อะไรวะ
โอ้ย อย่าพูดมาก อย่าฟันคอขาดไอ้เด็กนี่ อ้าย รำคาญมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
ไม่ใช่เองนะ
มาสู้กัน มาสู้กันเลย ซักดาบของแกมา สู้ สู้ อุ้ย อ้ายกะออนฮัท